ครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงเสด็จเข้าไปในเขตเมืองไผ่สาลี เข้าไปในเขตพระราชฐานแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ก็ทรงเรียกพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์จงมานี่ เธอจงเรียนรัตนสูตร รัตนสูตรคือบทญาณีทภูตา เรียนรัตนสูตรอันนี้ไปแล้วก็ไปเดินไปบริกรรม รอบๆเขตของเมืองไผ่สาลีทั้งสี่ทิศ พระอานนท์เรียนรัตนสูตรแล้ว หลังจากนั้นก็เอาบาตรขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เอาบาตรของพระพุทธเจ้าใส่น้ำเห็นไหม เริ่มทำน้ำมนต์ วิธีทำน้ำมนต์ของพระอานนท์คือหนึ่งอาราธนาบารมีของพระเจ้า30 ทัศ คือบารมีปกติที่เรียกบารมีเฉยๆ10 ทัศ อุปบารมี10 ทัศ ปรมัตถบารมี10 ทัศ แล้วก็มหาความดีของพระเจ้าอีกอันหนึ่งคือมหาบริจาค5 ประการ แล้วก็จริยา3 ประการคือโลกัตถจริยา ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่โลก ยาตัถจริยาที่พระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่พญาติ พุทธจริยาทรงประพฤติประโยชน์ในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้าคือสอนคนให้บรรลุมรรคผล และอาราธนาความดีขององค์สมเด็จชินสีในการก้าวลงสู่พระขันธ์ในภพที่สุดคือชาติสุดท้าย และการความดีของการประสูติ ความดีในการเสด็จออกมาหาพระเนศกรมของพระพุทธเจ้า และพระเจ้าทรงทำความเพียรถึง6 ปี ต่อมาความดีของพระองค์บารมีช่วยเหตุสำนักมาร ตลอดที่อาราธนาความดีที่แทงตลอดพระสัพพัญญุตญาณเหนือบัลลังก์พระโพธิ์เป็นพระพุทธเจ้าเป็นอรหันต์ การยังธรรมจักรการที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรให้เป็นไปกับปัญจวัคคีย์ฤาษีห้าเป็นไปในโลก และก็อาราธนาโลกุตรธรรม9 ประการคือมรรค4ผล4นิพพาน1ได้แก่โสดาปัตติมรรคสกิทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตตมรรค พระโสดาติปติผลพระสกิทาคามิผลอนาคามิผลอรหัตผลแล้วก็นิพพานอีกหนึ่งเป็น9หลังจากอาราธนาบารมีทั้งหมดเสร็จ พระอานนท์ก็เข้าไปยังเขตของเมืองในพระนคร เที่ยวทำพระบริตคือสวดยานีตภูตานะ เรื่อยไป ในกำแพงทั้งสามด้าน คือเดินกำแพงสามด้านตลอดสามยามในราตรีนั้น เดินไปเดินมาก็สวดรัตนสูตรยานีตภูตานิสมาคตานิวายาแต่ท่านรู้ แต่ท่านบอกว่าเมื่อพระอานนท์ใช้ศัพท์คำว่ายังกินจิเท่านั้นเป็นต้น เป็นนั้นว่าพระเถระกล่าวเท่านั้นน้ำที่สาดท่านก็สาดน้ำไปด้วยท่านน้ำมนต์ อย่าลืมนะท่านน้ำมนต์บทนี้นะ ก็สาดน้ำขึ้นไปเบื้องบน น้ำขึ้นไปลอยขึ้นไปข้างบนตกลงมาตกลงกระหม่อมของอมนุษย์ทั้งหลายคือเปรตอสุรกายเป็นต้น พวกนั้นทนไม่ไหววิ่งกันพล่านไปหมด ถ้าบอกจำเดิมโดยการกล่าวคาถาว่ายานีทภูตานิเป็นต้น หยาดน้ำเป็นราวกับว่า เชิดเชือชดาพุ่งเข้าไปในอากาศ แล้วตกลงมาเบื้องบน ตกลงมาบนหัวของบรรดามนุษย์ทั้งหลายผู้ป่วย บรรดาคนป่วยทั้งหลายหายโรคทันทีทันใด